คืนนี้หลอนกลางคืนจะมาเล่าเรื่องกรรมปอบปลอม เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ โปรดขี่จักรยานในการรับชมด้วยครับ หมู่บ้านหนองผือเป็นชุมชนเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกของอุบลราชธานี คนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ไม่ค่อยรู้จัก แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่ก็เหมือนบ้านของพวกเขา ทุกคนทำงานหนักเพื่อยังชีพส่วนใหญ่ทำการเกษตรปลูกข้าว และทำสวนผลไม้ และหาปลาในลำห้วยที่คดเคี้ยวไปตามหมู่บ้าน บางคนในหมู่บ้านเชื่อว่าในป่าลึกนั้นมีสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่ บางคนบอกว่าเป็นปอบ ชาวบ้านบางคนไม่กล้ากลับบ้านคนเดียวในตอนกลางคืนเพราะเกรงว่ามันจะออกมา กลางดึกคืนหนึ่งเสียงหมาหอนโหยหวนดังขึ้นตามทุ่งนา แล้วตามมาด้วยเสียงกระซิบจากที่ไกลๆ หลายคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินท่ามกลางความเงียบของป่า บางคนในหมู่บ้านพูดกันว่าเห็นเงาคนเดินอยู่บนหลังคาขนำร้างที่มืดมิดที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ทุกครั้งที่มีการพบศพก็จะเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นเสมอ เช้ามืดวันหนึ่ง นายจันชัยวัยกลางคนที่เป็นคนหาปลาประจำหมู่บ้านเดินออกไปที่ทุ่งนาเหมือนทุกวัน แต่วันนี้เขาพบสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน กลิ่นเหม็นเน่าฉุนกระแทกจมูกเขาเข้าจนต้องหยุดหายใจ กลิ่นเน่าอะไรวะนั่น ไหนลองไปดูสิ นายจันพึมพำแล้วตัดสินใจเดินตามกลิ่นไป เขาเดินไปจนถึงป่าละเมาะที่เต็มไปด้วยต้นหญ้าขึ้นสูงจนบังทาง เขาเห็นบางสิ่งที่สะท้อนแสงในยามเช้า สายตาของเขาจ้องไปที่ศพชายแก่ที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นดิน ร่างกายของชายแก่นั้นถูกควักไส้ออกจนเกือบหมด ท้องเปื่อยยุ่ยจนเห็นกระดูกขาวๆร่างนั้นบิดเบี้ยวคล้ายกับร่างที่ถูกทิ้งไว้ในป่าเป็นเวลานาน นายจันยกมือขึ้นปิดปากตัวเองจากการอ้วก เขาพยายามตั้งสติให้ดีแล้วรีบวิ่งกลับไปบอกชาวบ้าน เฮ้ยกูเจอศพโว้ย มีศพอยู่ในป่าครับพี่น้องเอ่ย เมื่อข่าวการพบศพถูกพูดถึงชาวบ้านในหมู่บ้านหนองผือต่างเริ่มตื่นตระหนก หน้าบ้านเต็มไปด้วยผู้คนที่มารวมตัวกันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของปอบที่พวกเขากลัวจะกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพงษ์ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เด็ก เขามักจะเดินไปไหนมาไหนคนเดียวโดยไม่สนใจใคร บ้านของเขาอยู่ติดกับป่าหลังวัดที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นแหล่งของสิ่งลี้ลับ พงษ์เป็นคนแปลกๆไม่มีครอบครัวให้พึ่งพา เขามักจะทำงานในไร่สักพักแล้วก็จะหายไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ บางครั้งก็เห็นเขามานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าหรือเดินสำรวจป่าในตอนกลางคืน ท่าทางเขาจะไม่กลัวอะไรเลยครับ พงษ์เหรอ ข้าไม่แน่ใจนะแต่ก็เหมือนจะมีอะไรแปลกๆกับเขา หนึ่งในชาวบ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คงเป็นปอบนั่นแหละ อีกคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อการพบศพเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงหลังชาวบ้านก็เริ่มหันมาสนใจพงษ์มากขึ้นทุกที เขาเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใคร และทุกครั้งที่มีการพบศพเขาก็มักจะเป็นคนสุดท้ายที่ถูกตั้งคำถาม วันหนึ่งชาวบ้านพากันไปหาพงที่บ้านหลังเล็กๆในป่า โดยพวกเขาคิดว่าเขาน่าจะรู้บางอย่างเกี่ยวกับการตายของชายแก่ที่ถูกพบในทุ่งนา พง เจ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับศพนั้นใช่ไหม ทำไมไม่ยอมบอก พวกเขากล่าวเสียงแข็ง พงยืนมองพวกเขาเงียบๆแล้วพูดออกมาเสียงเบา ไม่ใช่ผมหรอกครับ แต่ถ้าคุณอยากรู้ก็ลองตามหาความจริงดู เขาหันหลังให้พวกเขาแล้วเดินกลับเข้าบ้าน เสียงฝีเท้าเหยียบหญ้าดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า มันน่าสงสัยนะ เสียงหนึ่งในชาวบ้านกระซิบ ไม่ว่าใครจะทำเราก็ต้องหาคนร้ายให้ได้ ชายแก่ในกลุ่มพูดเสียงเข้ม ความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ตัดมาอีกมุมหนึ่ง ลุงเคน เป็นคนเฝ้าวัดที่ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองผือรู้จักกันดี เขาเป็นคนเงียบๆแต่ช่วยงานวัดมาตลอดชีวิต ท่านมักจะเดินไปที่วัดเพื่อสวดมนต์และดูแลบริเวณวัดในทุกๆวัน แต่ในคืนหนึ่งหลังจากที่ทุกคนออกจากวัดไปลุงเคนหายตัวไปอย่างลึกลับ หายไปไหนกันนะลุงเคน ดึกๆป่านนี้ยังไม่กลับอีก ลูกหลานของเขาพยายามตามหาท่านทั่วหมู่บ้านตั้งแต่หัวค่ำจนดึกดื่นแต่ก็ไม่มีใครพบเขา รุ่งเช้าของวันถัดมามีชาวบ้านไปตักน้ำที่หนองน้ำข้างป่าตามปกติ พวกเขาเห็นบางอย่างลอยอยู่ในน้ำเมื่อเข้าไปใกล้ก็ค้นพบว่ามันคือศพของลุงเคน ศพของเขาถูกน้ำซัดมาจนลอยเข้ามาใกล้ฝั่ง ตาของลุงเคนยังคงเบิกกว้างตัวซีดขาว น้ำขังในปากเหมือนเขาพยายามจะอ้าปากร้องแต่กลับไม่มีเสียงใดๆหลุดออกมา แบบนี้ปอบชัดๆ มันต้องเป็นปอบแน่ๆเลย ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนขึ้นพร้อมกับวิ่งถอยหลัง ทุกคนหันไปมองพงที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากแม้แต่การสบตาก็ยังไม่มี เรื่องนี้ใครบางคนต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนไปในทิศทางของพงแต่เขาก็ยังคงยืนนิ่ง เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ทุกคนเริ่มตั้งคำถามถึงพงอีกครั้งว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของลุงเคนเหมือนกับชายแก่ในทุ่งนาหรือเปล่า ข่าวการพบศพของลุงเคนทำให้ความตื่นตระหนกแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน หน่วยงานตำรวจในเมืองได้ยินเรื่องนี้และส่งจามีและผู้กองวินลงมาตรวจสอบสถานการณ์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้านนี้ ทำไมถึงมีศพเกิดขึ้นทุกครั้ง ผู้กองวินถามขณะเดินออกจากรถ จามีมองดูสภาพหมู่บ้านรอบๆด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ต้องตรวจสอบให้ละเอียด ความเชื่อของชาวบ้านก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึง ถึงจะไม่มีหลักฐานแต่เราต้องหาคำตอบให้ได้ เมื่อเดินเข้าไปในหมู่บ้านพวกเขาเจอชาวบ้านที่ยังคงพูดถึงพงเป็นหลัก คุณพงอยู่ไหน ผู้กองวินถามชายวัยกลางคนคนหนึ่ง พงษ์เขาอยู่หลังบ้านใกล้ป่าเหมือนเคยแต่ระวังนะครับเขาน่าสงสัยชายวัยกลางคนตอบอย่างระวัง ตำรวจเดินไปยังบ้านของพงษ์และในขณะที่พวกเขากำลังจะถึงประตูบ้าน ก็พบรอยเท้าตรงหน้าบ้านที่เปื้อนเลือดมันดูใหม่และสดแต่ไม่มีร่างของพงษ์อยู่ในบริเวณนั้นเลยครับ รอยเลือดนี่มันอะไรกัน จะมีพูดด้วยเสียงต่ำ เราไปตรวจสอบบ้านของเขาก่อนผู้กองวินสั่งแล้วเดินเข้าไปในบ้านของพงษ์ ในขณะที่ตำรวจยังคงค้นหาภายในบ้านชาวบ้านก็ยืนมองจากด้านนอก ตาสับสนและหวาดกลัว พวกเขารู้สึกว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นพงยังคงหายไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมมีศพเกิดขึ้นมากมายผู้กองวินพูดเสียงแข็งขณะกวาดตามองรอบๆอย่างละเอียด หลังจากการพบศพของลุงเคนและเสียงซุบซิบเรื่องพงดังระงมในหมู่บ้าน ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าพงคือคนที่ทำเรื่องร้ายๆทั้งหมดนี้ พวกเขาตัดสินใจรวมตัวกันในคืนนั้นเพื่อลงไปเผาบ้านของพง พวกเราต้องจัดการกับมันให้เด็ดขาดชายวัยกลางคนคนหนึ่งกล่าวเสียงดัง ใช่ มันจะไม่ปล่อยให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขแน่ อีกคนตอบเสียงเครือแต่ก่อนที่พวกเขาจะเดินไปถึงบ้านพงจะมีก็มาถึงทันเวลา หยุดเดี๋ยวนี้จะมีตะโกนดังขึ้นขัดจังหวะการเคลื่อนไหวของชาวบ้าน คุณจะทำบ้าอะไรกันชายคนหนึ่งถามเสียงโกรธ เรื่องนี้ต้องทำตามกฎหมายอย่าตัดสินใจเองก่อนจะรู้ข้อเท็จจริงจะมีพูดเสียงแข็งท่าทางจริงจัง ชาวบ้านหันไปมองกันไปมาสงบลงบ้างแต่ยังไม่หมดความคิดจะเผาบ้านพง คืนนั้นทุกบ้านในหมู่บ้านหนองผือได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากป่า เสียงร้องโหยหวนที่ฟังไม่ออกเป็นเสียงของใคร บางคนว่าเป็นเสียงมนุษย์บางคนว่าเป็นเสียงสัตว์ป่าแต่ไม่ว่าจะแบบไหนเสียงนั้นทำให้ชาวบ้านขนลุกขนพอง มันดังมาจากในป่านู้น ชาวบ้านคนหนึ่งพูดเสียงสั่น ไม่มีใครกล้าออกไปดูหรอกอีกคนตอบทำท่าทางกลัว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบไป เช้าวันรุ่งขึ้น อีแก้วแม่ไม้วัย60ถูกพบเป็นศพข้างเล้าไก่ สภาพร่างกายของเธอทำให้ชาวบ้านตกใจ มันเป็นฝีมือของปอบจริงๆชาวบ้านคนหนึ่งร้องเสียงหลง มันต้องเป็นไอ้พงแน่เลยอีกคนพูดและชี้ไปทางบ้านพง แต่พงกลับยังคงหายตัวไปเหมือนเดิมไม่มีใครเห็นเขาในหมู่บ้าน ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน พระในวัดหนองผือออกมาเตือนชาวบ้านว่า อย่าเพิ่งตัดสินอะไรเร็วเกินไป อย่าตัดสินใครจากแค่คำพูดของคนในหมู่บ้านพระภิกษุที่มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและสงบกล่าว ชาวบ้านบางคนเริ่มสงสัยและมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ แล้วหลวงพ่อจะให้พวกเราทำยังไงกับศพที่เพิ่มขึ้นทุกวันล่ะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งถาม พระภิกษุไม่ตอบทันทีแต่ยิ้มและเอ่ยคำเตือนเบาๆ พงเคยช่วยงานวัดเสมอ เขาเป็นคนจิตใจดี และบางครั้งในชีวิตก็มีการกระทำที่ทำให้คนอื่นมองไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็น เสียงของพระพูดช้าและมีพลังในคำพูด ความเงียบเข้าครอบงำหมู่บ้าน อาจจะมีคนอื่นที่ต้องรับผิดชอบที่แท้จริง แต่เราจะรู้ได้อย่างไรถ้าไม่หาหลักฐาน พระพูดจบและเดินกลับเข้าวัด ในขณะที่ชาวบ้านเริ่มกระจายตัวออกไป ผู้กองวินและจามีได้เดินเข้ามาถึงวัด เราต้องหาคำตอบให้ได้ครับ หลักฐานสำคัญคือต้องพาเราไปหาคนผิด ผู้กองวินพูดสั้นๆก่อนจะหันไปสั่งให้ทีมเริ่มสืบสวนต่อไป ในตอนเช้าของวันถัดไปผู้กองวินเดินทางไปตรวจสอบศพของอีแก้วที่โรงพยาบาล โดยมีจามีร่วมตรวจสอบด้วย นี่มันแปลกมากนะ ผู้กองวินพูดขณะตรวจสอบศพ ศพของอีแก้วไม่เพียงแต่มีร่องรอยของการถูกควักไส้ แต่ยังมีรอยช้ำที่คอเหมือนถูกบีบจนเกือบจะขาดใจ ไม่ใช่แค่การตายด้วยการควักไส้เท่านั้น จะมีพึมพำขณะจ้องมองรอยช้ำเหล่านั้น คนนี้ถูกบีบคอก่อน ผู้กองวินกล่าวอย่างชัดเจน มันไม่เหมือนวิธีที่ใช้กับชายแก่ในทุ่งนา จะมีพูดต่อพร้อมกับขมวดคิ้ว ในขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็พบเศษเส้นผมที่ติดอยู่ในเล็บของอีแก้ว เส้นผมนี้มันไม่ตรงกับพงผู้กองวินกล่าวขณะหันมามองจะมี หมายความว่าเราอาจจะมองผิดไปทั้งหมดก็ได้จะมีพูดอย่างลังเล ชาวบ้านเริ่มสงสัยกันเองว่าใครอาจจะเป็นฆาตกรตัวจริง อาจจะมีคนอื่นที่เป็นคนทำมากกว่าพงชาวบ้านเริ่มกล่าวออกมาอย่างระมัดระวัง ความตึงเครียดในหมู่บ้านเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเริ่มคาดเดาว่าคนที่พวกเขารู้จักมานานอาจจะเป็นฆาตกรจริงๆ หลังจากพบรอยเท้าผู้หญิงที่ไม่คุ้นเคยใกล้กับศพอีแก้ว ทีมตำรวจเริ่มคิดว่าพวกเขาอาจจะติดตามร่องรอยที่ผิด รอยเท้านี่มันแปลกมาก จะมีพูดขณะเดินสำรวจรอบๆ รอยเท้าที่เปื้อนเลือดนั้นดูเหมือนเป็นรอยของผู้หญิงที่ใส่รองเท้าแตะเก่าๆ ซึ่งไม่ตรงกับพงแน่ๆ ในขณะเดียวกัน มีพยานจากหมู่บ้านที่ให้ข้อมูลว่าเคยเห็นเจ๊น้อย เมียกำนันแอบออกจากบ้านกลางดึกบ่อยๆ เจ๊น้อย น่าสงสัยมากผู้กองวินกล่าวเสียงต่ำ จริงหรอครับ จะมีถามด้วยความสงสัย หลายคนในหมู่บ้านบอกว่ามันแปลกมาก เจ๊น้อยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนพยานคนหนึ่งเล่า เมื่อตำรวจไปสอบถามเจ๊น้อย เธอกลับแสดงอาการลุกลี้ลุกลนผิดปกติขัดกับท่าทางปกติที่ทุกคนเคยเห็น เจ๊น้อย คุณออกไปทำอะไรกลางดึก ผู้กองวินถามเสียงแข็ง เจ๊น้อยตอบกลับไปด้วยท่าทางรีบเร่ง แค่ไปหายามาก็เท่านั้น บ้านของกำนันสมานเป็นหนึ่งในบ้านที่ใหญ่และมั่งคั่งที่สุดในหมู่บ้านหนองผือ ตัวบ้านสร้างด้วยไม้สักมีรั้วรอบขอบชิด และที่สำคัญคือมีห้องเก็บของที่แทบไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปเลยครับ นอกจากกำนันและภรรยาของเขาเจ๊น้อยที่เข้าไปได้ จามีซึ่งเป็นตำรวจท้องที่แอบสังเกตพฤติกรรมของกำนันมาสักพักแล้ว วันนี้เขาได้รับโอกาสเข้าไปพูดคุยที่บ้านกำนันและนั่นทำให้เขาเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ กำนัน แขนคุณไปโดนอะไรมาครับ จามีเอ่ยถามขณะสังเกตเห็นรอยข่วนยาวที่แขนของกำนันสมาน รอยนั้นยังดูสดใหม่เหมือนเพิ่งโดนมาหมาดๆกำนันสมานหันมองแขนตัวเองก่อนจะยิ้มกลบเกลื่อนออกแค่โดนกิ่งไม้ข่วนตอนเดินไปดูนาเมื่อคืน จามีขมวดคิ้วนึกถึงคืนที่อีแก้วตาย คำให้การของกำนันดูแปลกๆแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะสงสัยอะไรเขาได้ ระหว่างที่พูดคุยกัน ตำรวจอีกนายที่มาตรวจสอบภายในบ้านก็เดินออกมาพร้อมกับสีหน้าตกใจ หัวหน้าครับ มันมีเสื้อเปื้อนเลือดซ่อนอยู่ในห้องเก็บของ จามีและผู้กองวินมองหน้ากันสีหน้าตึงเครียด เรื่องนี้เริ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากลมากขึ้นทุกที คืนนั้นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจตรวจค้นบ้านกำนัน ผู้กองวินขับรถกลับที่พักคนเดียว ระหว่างทางที่ถนนลูกรังมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากหน้ารถที่ส่องนำทาง เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อมองกระจกมองหลังเขาเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเปิดไฟตามมาติดๆ ใครวะผู้กองวินพึมพำเขาเพิ่มความเร็วแต่มอเตอร์ไซค์ก็เร่งตามมาติดๆ ขณะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยไปยังบ้านพักของตำรวจ มอเตอร์ไซค์ก็ขับเข้ามาประกบข้าง ก่อนที่คนขี่จะโยนกระดาษแผ่นหนึ่งเข้าไปในรถของเขาแล้วรีบขับหนีไป ผู้กองวินคว้ากระดาษขึ้นมาอ่าน พอเห็นข้อความสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที ในข้อความเขียนว่า มึงอย่ายุ่งไม่งั้นมึงจะเป็นศพต่อไป เขาบีบกระดาษแน่นรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นคำขู่จากคนที่ต้องการปกปิดอะไรบางอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้นเขาเรียกประชุมตำรวจท้องที่ และออกคำสั่งให้เพิ่มการคุ้มกันพงษ์ เพราะเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าพงษ์อาจถูกใส่ร้าย เราต้องหาหลักฐานให้ได้ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นอีก เขาพูดเสียงหนักแน่น ยายเปลือง หญิงชราวัยกว่า 70 ปีอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านหนองผือมานาน ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อยออกจากบ้าน แต่เช้าวันนี้เธอเดินมาหาผู้กองวินด้วยสีหน้าตื่นกลัว ฉันเห็นนะ คืนนั้นที่อีแก้วตายฉันเห็น เสียงของยายเปลืองสั่นเครือมือไม้สั่นไปหมด ยายเห็นอะไรครับ ผู้กองวินถามเบาๆแต่สายตาจับจ้องอย่างจริงจัง ยายเปลืองกลืนน้ำลายก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันเห็น มีคนลากศพอีแก้วไปที่เล้าไก่ จามีที่ยืนอยู่ข้างๆรีบถามต่อ ใครครับยาย ยายเปลืองหันมองรอบตัวอย่างหวาดระแวงก่อนจะพูดออกมาเสียงเบา มันเป็น เจ๊น้อย ความเงียบปกคลุมทันทีหลังจากคำพูดนั้น ตำรวจทุกคนมองหน้ากัน เจ๊น้อยหรอภรรยาของกำนันสมานทำไมเธอถึงไปยุ่งกับศพของไอ้แก้วนั้นละ่ะตำรวจรีบไปเรียกตัวเจ๊น้อยมาสอบปากคำที่โรงพัก เมื่อเธอมาถึงสีหน้าของเธอเรียบเฉยแต่แววตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อคืนคุณออกไปทำอะไร ผู้กองวินถามตรงๆ ฉันไม่ได้ไปไหน เจ๊น้อยตอบเสียงเรียบ แต่มีพยานเห็นว่าคุณอยู่ที่เล้าไก่นะครับ คุณจะอธิบายยังไง เจ๊น้อยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่สีหน้าของเธอเริ่มมีเหงื่อซึมและมือไม้สั่นเล็กน้อย ผู้กองวินรีตาความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ตั้งแต่ตำรวจเริ่มจับตาดูครอบครัวของกำนันสมาน พฤติกรรมของเขาก็ดูเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขาเคยเป็นคนสุขุมใจเย็นพูดจาดีและเป็นที่นับถือของชาวบ้าน แต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นว่าเขามีอาการกระวนกระวาย หวาดระแวง และหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับคนอื่น เฮ้ย พวกมึงดูกำนันสิทำไมช่วงนี้ดูแปลกๆวะ ชาวบ้านคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนขณะมองกำนันเดินผ่านตลาด ไม่รู้ว่า แต่มีข่าวลือว่าตำรวจสงสัยเขากับเจ๊น้อย ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัด บางคนบอกว่าเห็นกำนันแอบไปคุยกับคนแปลกหน้าที่มาเยือนหมู่บ้านตอนกลางคืน บางคนบอกว่าเขาเริ่มขนของออกจากบ้านราวกับเตรียมจะหนี วันหนึ่งผู้กองวินสังเกตว่ากำนันดูร้อนรนกว่าปกติ ตอนกลางวันเขาขับรถออกจากบ้านไปหลายรอบราวกับกำลังหาโอกาสหลบหนี มันต้องมีอะไรแน่ๆ ผู้กองวินพูดกับจามี เราต้องเฝ้าดูเขาให้ใกล้ชิด วันรุ่งขึ้น ตำรวจพบว่ากำนันสมานพยายามจะออกจากหมู่บ้านเงียบๆด้วยรถกระบะของเขา แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเมื่อพบว่ามีตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่ทางออก เมื่อผู้กองวินเห็นว่ากำนันมีท่าทางเหมือนกำลังคิดหนี เขาก็วางแผนให้ตำรวจเฝ้าบ้านของกำนันตลอดคืน พวกเขาไม่ต้องการให้ใครไหวตัวทัน คืนนั้นจะมีเป็นคนแอบซุ่มดูอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้าน เวลาผ่านไปจนดึกสงัดแสงไฟในบ้านกำนันดับลงทุกอย่างเงียบสงบ แต่แล้ว เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นที่ประตูหลังบ้าน นั้นเป็นเจ๊น้อยเอง เธอสวมเสื้อแขนยาวใส่หมวกปิดหน้าและถือจอบเล็กๆ เดินออกจากบ้านไปเงียบๆมุ่งหน้าไปทางชายป่า จามีเห็นดังนั้นก็รีบสะกดรอยตามไปโดยไม่ให้เธอรู้ตัว เจ๊น้อยเดินลัดเลาะผ่านป่ารกเธอหยุดตรงพื้นที่โล่งแห่งหนึ่งแล้วเริ่มขุดดิน ร่างของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่จอบกระทบกับพื้นดิน จู่ๆก็มีเสียงกรีด เสียงกรีดร้องของเจ๊น้อยดังลั่นป่าทำให้จามีรีบวิ่งเข้าไปหา หยุดเดี๋ยวนี้จามีตะโกนพร้อมชักปืนขึ้นมา เจ๊น้อยหันมาด้วยใบหน้าตื่นตระหนกในมือของเธอเต็มไปด้วยดินเปื้อนเลือด และเบื้องหน้าของเธอคือหลุมขุดใหม่ที่เผยให้เห็นบางอย่างที่ถูกฝังไว้ จามีเดินเข้าไปใกล้หลุมค่อยๆใช้ไฟฉายส่องลงไป ภายในหลุมมีกระดูกมนุษย์เก่าแก่หลายชิ้นซ่อนอยู่ใต้ชั้นดิน มันเป็นกระดูกที่ถูกฝังไว้อย่างลวกๆ และดูเหมือนจะเป็นศพที่ถูกฝังซ้ำๆในที่เดียวกัน นี่มันจะมีอ้าปากค้าง ตำรวจอีกหลายคนรีบมาสมทบหลังจากได้รับสัญญาณจากจามี พวกเขาช่วยกันขุดเพิ่มและพบกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆ เจ๊น้อยยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆมือของเธอยังคงเปื้อนดินและเลือด นี่คืออะไร ผู้กองวินเดินเข้ามาสีหน้าของเขาเคร่งเครียด เจ๊น้อยไม่ตอบ เธอกัดริมฝีปากแน่นเหมือนกำลังลังเลว่าจะพูดหรือไม่ เธอช่วยกำนันฝังศพพวกนี้ใช่ไหม ผู้กองวินคาดคั้น สักพักเจ๊น้อยก็ทรุดลงไปนั่งกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพยักหน้าช้าๆก่อนพูดด้วยเสียงสะอื้น ฉันช่วยเขาเก็บศพ แต่ฉันไม่ได้ฆ่า คำพูดของเธอทำให้ทุกคนตกตะลึง ผู้กองวินรีตาจ้องหน้าเธออย่างไม่น่าเชื่อ หมายความว่ายังไง เขาถามเสียงเย็น เจ๊น้อยปาดน้ำตาสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดออกมาช้าๆ กำนันเป็นคนฆ่าทุกคน หลังจากเจ๊น้อยสารภาพว่ากำนันสมานเป็นคนฆ่าทุกคน ตำรวจรีบมุ่งหน้าไปจับกุมตัวเขาทันที แต่เมื่อไปถึงบ้านกำนันหายตัวไปแล้ว มันต้องรู้ตัวแล้วว่ากำลังถูกจับ ผู้กองวินกัดฟันแน่นส่งกำลังไปดักทุกเส้นทางออกจากหมู่บ้าน ตำรวจและชาวบ้านช่วยกันออกตามหา บางคนบอกว่าเห็นกำนันขับรถออกจากบ้านอย่างรีบร้อน บางคนบอกว่าเห็นเขาวิ่งหนีไปทางแม่น้ำซึ่งเป็นป่ารกทึบ ตัดมาที่ทางริมแม่น้ำ กำนันสมานหอบหายใจหนัก เขาวิ่งผ่านโขดหินและต้นไม้ริมฝั่งอย่างตื่นตระหนก ร่างกายของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อใบหน้าซีดเผือด เขารู้ว่าเขาถูกจับได้แล้ว ไม่ได้ กูต้องรอดักกำนันพึมพำกับตัวเอง เขามองซ้ายขวาพยายามหาทางข้ามแม่น้ำเพื่อหนีเข้าไปในป่าฝั่งตรงข้าม แต่ก่อนจะทันได้ก้าวลงน้ำ หยุดเดี๋ยวนี้กำนัน เสียงผู้กองวินดังขึ้น เมื่อกำนันหันไปมองเขาเห็นตำรวจยืนล้อมอยู่ทุกทิศพร้อมอาวุธในมือ แสงไฟฉายสาดส่องมายังตัวเขา ไม่มีทางหนีแล้วจะมีกล่าวเสียงเข้มยอมมอบตัวเถอะ กำนันยืนนิ่งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆหาทางรอดสุดท้าย แต่ก็ไม่มีหนทางไหนอีกแล้วนอกจากมอบตัว นี่กูต้องมอบตัวหรอวะเนี่ย กำนันสมานพึมพำพร้อมกับหัวเราะ เสียงหัวเราะบ้าคลั่งของกำนันดังขึ้น เขาค่อยๆหันกลับมาเผชิญหน้ากับตำรวจ ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปด้วยอารมณ์ปั่นป่วน พวกมึงอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมกูฆ่าพวกมัน กำนันตะโกน ไม่มีใครพูดทุกคนรอฟัง กำนันหัวเราะอีกครั้งก่อนจะเอ่ยเสียงเย็น เพราะพวกมันเริ่มสงสัยกูไง พวกมันรู้ว่ากูเคยฆ่าคนฝังดินไว้นานแล้ว คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึง ใครที่มึงฆ่า ผู้กองวินถาม กำนันใส่แย่ยิ้ม นักเลงคนหนึ่งที่เคยมารีดเลงคนหนึ่งที่ไถเงินกูเมื่อ10 ปีก่อน เขาพูดช้าๆกูกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผยกูก็เลยต้องฆ่าคนที่สงสัยกู ทีละคน ทีละคน ตำรวจทุกคนอึ้ง ไม่มีใครคาดคิดว่ากำนันสมานที่เป็นที่เคารพของชาวบ้านจะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง สุดท้ายกำนันก็ถูกจับกุมและพาตัวไปยังสถานีตำรวจ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น หลังจากที่กำนันถูกจับกุมพงได้รับการปล่อยตัว ทุกข้อกล่าวหาที่เคยตกอยู่ที่เขาถูกลบล้าง ชาวบ้านบางคนเริ่มรู้สึกผิดที่เคยคิดว่าเขาเป็นปอบและกล่าวหาว่าเขาเป็นฆาตกร พงกลับไปใช้ชีวิตของเขาตามปกติ เขาพยายามลืมเรื่องราวทั้งหมดและตั้งใจว่าจะอยู่เงียบๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอีก แต่แล้ว คืนนั้นเอง ขณะที่พงกำลังนอนหลับในบ้านเล็กๆของเขา เขาได้ยินเสียงแปลกๆรอบบ้าน เสียงเหมือนคนเดินลากเท้า เสียงครางแผ่วเบาที่ดังขึ้นจากเงามืด พงขมวดคิ้วลุกขึ้นจากเตียงหยิบไฟฉายมากวาดมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่เนี่ย แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ อา อา เสียงเหมือนคนเจ็บปวดมันดังมาจากหน้าบ้าน หัวใจของพงเต้นแรงเขาค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างแอบมองลอดออกไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในร่างกายเย็นเฉียบ กำนันสมาน ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านของเขา แต่เขาไม่ได้ยืนเฉยๆ ร่างของกำนันกำลังแกว่งไปมา เขาถูกแขวนคอตาย ตอนเช้าชาวบ้านแตกตื่นเมื่อพบศพกำนันสมานแขวนคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านพง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจพยายามหาคำตอบว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายหรือมีใครบางคนจัดฉาก แต่ไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าใครเป็นคนทำ หรือบางทีปอบอาจมีอยู่จริงมาตลอด ผมจะขอเล่าตอนที่กำนันสมานแอบหนีคุกสักนิดนะครับ หลังจากถูกจับกุมกำนันสมานถูกคุมขังอยู่ที่โรงพักในตัวอำเภอ แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงนักโทษคนหนึ่งแต่เขายังมีเส้นสายอยู่ในวงการผู้มีอิทธิพล ตลอดเวลาที่อยู่ในคุกเขาไม่ได้แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อย กลับมีท่าทางนิ่งสงบและบางครั้งยังเห็นเขายิ้มมุมปากราวกับรู้ว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายๆ ในคืนนั้นเอง ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อยามเวรคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะเดียวกันไฟบางจุดในโรงพักก็กระพริบติดๆดับๆ เหมือนมีคนแอบเข้าไปยุ่งกับระบบไฟฟ้า เจ้าหน้าที่บางนายเดินไปตรวจสอบบริเวณด้านหลังของโรงพัก และพบเพียงความว่างเปล่าไม่มีวี่แววของสิ่งผิดปกติ แต่แล้วเมื่อถึงเวลาดึกสงัด ประตูห้องขังของกำนันสมานกลับถูกพบว่าเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย พร้อมกับร่างของผู้คุมคนหนึ่งที่สลบสลายอยู่ใกล้ๆไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ แต่เมื่อถึงตอนนั้น กำนันสมานก็หายตัวไปแล้ว ภายในไม่กี่นาทีหลังจากแหกคุก เขาลอบขึ้นรถกระบะคันหนึ่งที่มารอรับอยู่ก่อนแล้ว รถแล่นออกจากตัวอำเภอมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ว่าคนขับเป็นใครแต่จากรอยล้อที่หลงเหลือบนถนนฝุ่นแดง มันชี้ไปทางป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน เมื่อกำนันสมานลงจากรถ เขารีบเดินลัดเลาะเข้าไปในความมืดท่ามกลางเสียงแมลงกลางคืนร้องระงม ร่างของเขาสั่นสะท้านไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหนาวหรือเพราะความกลัวที่ค่อยๆกัดกินจิตใจของเขาเอง ตลอดทางเดินเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามหลัง แต่เมื่อหันไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า และแล้วรุ่งเช้าของวันใหม่ กำนันสมานถูกพบแขวนคอตายบนต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านของพง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นคนทำ หรือบางที เขาอาจไม่ได้ตายเพราะฝีมือของมนุษย์ก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องนี้สนุกไหมครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนๆสยองๆจากเรา ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆสวัสดีครับ